สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับคำทำนายตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้จะขอทำนายฝันนะครับ วันนี้จะกลับมาทำนายฝันอีกครั้งนะครับ ซึ่งฝันนี้นะครับมีหลายๆคนนะครับ เรียกร้องเข้ามาว่าฝันเยอะมากนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยฝันนะครับ อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายสำหรับคนที่ฝัน เห็นแฟนใหม่ของแฟนเก่า ฟังอีกครั้งนะครับก็คือ ฝันเห็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าเรานะครับ หรือฝันเห็นแฟนเก่าเราไปมีแฟนใหม่อะไรประมาณนี้ครับ ทำนองมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนจะไปพบกับคำทำนายนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ กด Subscribe เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ สำหรับคำทำนายดวงนะครับ หากคุณฝันเห็น แฟนใหม่ของแฟนเก่าคุณนะครับ ผมขอทำนายว่า คุณมีโอกาสเสียของรักของหวงนะครับ หรือมีโอกาสของหายนะครับ ทรัพย์สินของหายของในบ้านเนี่ยนะครับ มีโอกาสหายนะครับ อันนี้อาจจะระวังไว้ให้ดีนะครับ ตามตำราเขียนไว้ว่านะครับ มีโอกาสเสียของรักนะครับ ซึ่งก็ลองดูว่าในบ้านเราเนี่ยมีอะไรที่เป็นของรักของหวงของคุณนะครับ แน่นอนว่ามีโอกาสจะเสียของอันนั้นไปนะครับ โอกาสเสียใจนะครับ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเสียใจเนี่ยจะเป็นการเสียใจ จากสิ่งของที่คุณหวงแหนนะครับ ผมไม่รู้ว่า ของที่เราหวงแหนแต่ละคนมันต่างกันเนาะนะครับ บางทีผมอาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ กิฟต์ช็อป บางคนอาจจะเป็นของชิ้นใหญ่เลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่บางคนนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้เข้ามาเจอกันแล้วนะครับ เข้ามาเจอกับผมแล้วนะครับ ฝันร้ายผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็นดีนะครับ ฝันดีจะทำให้คุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับใครที่ฝันแบบนี้นะครับ หรือนะครับไม่ได้ฝันแบบนี้ก็ตามนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนนะครับ ก็คือ ให้ตอบแทนนะครับ บุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ ผู้มีพระคุณนะครับ ผมเชื่อว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี ฝันดีแน่นอนดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สิ่งที่จะทำให้คุณนะครับ ดีแบบดีเร็วด้วยนะครับ ก็คือลองนะครับไปทำความสะอาดนะครับ ให้กับที่นอนนะครับ ก็คือลองปรับที่นอนทำความสะอาดในห้องนอนของผู้มีพระคุณก็คือ พ่อแม่นะครับ ลองกวาดที่นอนนะครับ จัดที่นอนเก็บที่นอนให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ผมเชื่อว่าฝันแบบนี้นะครับ จะทำให้คุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ แน่นอนนะครับ หลายๆคนก็อยากจะถามผมแหละว่า แล้วเลขเด็ดเลขนำโชคเลขมงคลเนี่ยนะครับ จะเป็นเลขอะไรนะครับ ส่วนเลขมงคลนะครับ เลขมงคลเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปดูไกลนะครับ ก็ อาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ ถ้าฝันแบบนี้นะครับ จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ เลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านคุณนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ